สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่สองนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียน เคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานไปทั้งสองท่าใช่ไหมครับท่าแรกก็คือท่าแบบนี้นะครับท่าที่สองด้านในครับก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับเราควรวอร์มร่างกายออกกำลังกายและ เข้าสู่บทเรียนนะครับเริ่มวอร์มร่างกายเลยครับ นับในใจสิบครั้งตบมือเปลี่ยนท่า อ่าไปคอบ้าง อ่าลงขาบ้างครับ เปลี่ยนข้าง ตรงนี้เวลาวอร์มร่างกายนะวอร์มร่างกายทั้งขวาก่อนตลอดนะครับขวามือก่อนตลอดนะครับ อ่ะวอร์มร่างกายเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายโดยการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับเอส speed นะครับ เพื่อให้ร่างกายพร้อม ในการที่เราจะ เรียนนะครับ รับสิบรอบนะนักเรียน อ่าสักสิบรอบอ่าครบแล้วครับครบอ่าต่อไปเราวอร์มร่างกายเสร็จแล้ว ออกกำลังกายเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาเรียนกันนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับทบทวนกันนะท่าแรกที่อาจารย์ทำไปนะครับ ท่านี้ครับ ท่าที่สอง ข้างเท้าด้านใน ต่อไป สัปดาห์นี้ท่าที่สองสองท่าเหมือนกัน เรามาดูท่าแรกกันก่อนเลยยกเข่าขึ้นธรรมดานะครับ แล้วจ็อกกิ้งกับท่าแรก ท่าแรกนะครับ ต่อไปท่าที่สอง ท่าที่สองก็เตะขาไปข้างหน้านะครับ พร้อมจ็อกกิ้งไปด้วย แล้วก็ จ็อกกิ้งกลับนะครับ นักเรียนก็ ไปฝึกทำที่บ้านนะครับ เดี๋ยวรอไว้เปิดเทอมที่สี่มิถุนาเราจะมาเรียนกันจริงๆเรียนกันจริงๆนะครับ สวัสดีครับนักเรียน